ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่ตระกูลไฮบริดมาให้เพื่อนๆ ได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆ แล้ววันนี้นะคะ ออกรถกับพลอยศูนย์บาทจบทุกอย่างนะคะ ขับฟรีผ่อนปีหน้าด้วยเพื่อนๆคะใครนะคะที่สนใจไม่ว่าจะเป็นซื้อสดเทิร์นรถหรือว่าจัดไฟแนนซ์ดูแลให้ได้หมดนะคะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วย เพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้าง พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้นะ และสำหรับคนนี้นะคะ เดี๋ยวพามารู้จักกันนะคะสำหรับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด GR Sport Hybrid นะคะคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง เท่ๆ เงียบๆ หรูๆ นุ่มๆ ดีไซน์ได้ความสปอร์ต luxury นี่คือรถนะคะที่จัดราคาให้พิเศษเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เพื่อนๆจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน เครดิตดีมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะจ๊ะ นี่เลยนะคะ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด GR Sport ไฟหน้า Daylight สวยๆนะคะ เครื่องยนต์ทำงานสลับกับตัวไฮบริดนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ได้ทั้งความแรงความประหยัดเข้าด้วยกัน ได้ในส่วนของล้อที่เป็นอัลลอยดีไซน์เข้ามาเท่ๆมากๆเลยนะคะ ยางคุณภาพดีๆ Bridgestone ขอบ สิบเจ็ด จัดไว้ให้ หนึ่ง ชุดนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยยางใหม่มากๆค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้า ไฟเลี้ยวปลายกระจก มือจับโครเมียมด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะคันนี้นะให้ดูความสปอร์ตของเขานะคะ ได้ชุดแต่งสวยๆ เซ็นเซอร์หลังมีให้ ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ด้านหลังมีแบบตูดเป็ดให้ด้วยอะทุกคน นะคะ เป็นสปอยเลอร์เล็กๆ เก๋ๆนะคะ นี่คือ Toyota Corolla Altis GR Sport Hybrid นะคะ กล้องหลังมีให้ เซ็นเซอร์หลังมีให้ ไฟท้ายสวยๆ คันนี้คือจะบอกว่าไร้ที่ติมากๆนะคะ นี่คือครั้งแรกที่พลอยก็ได้เจอเหมือนกัน ภายในห้องสัมภาระนะคะ ได้กว้างๆเลย แผ่นรองนะคะ ตรงนี้ได้ตรงรุ่นนะคะ อุปกรณ์ เอส โอ เอส แม่แรงยางอะไหล่ใส่ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะป่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่คือครั้งแรกนะคะที่พลอยเองก็เพิ่งได้เจอนะคะสำหรับเบาะภายในนะคะ เพื่อนจะได้ชุดเบาะ จี อาร์ เป็นเบาะหนังดำเย็บตะเข็บด้ายแดงที่พักแขนมีค่ะ แอร์หลังก็มีมาให้ด้วย เพดานก็สะอาดสะอ้านแบบนี้มาให้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันสำหรับพื้นที่โซนด้านหน้ากันเลยดีกว่า นี่นะคะ ได้ชุดเบาะปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็หัวเบาะเป็นเบาะ จี อาร์ แบบนี้ด้วยเห็นไหมคะ คู่หน้ามาให้เลยนะจ๊ะ สวยมากๆเลยจ้ะ โอเคนะคะ ขออนุญาตซูมเอานะคะ มาชมภายในกันเลยดีกว่า นี่เลยนะคะ ขึ้นรถกันนะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไมล์วิ่งไป เจ็ด หมื่นสองพันหกร้อยสิบสาม โลเท่านั้นเองนะคะ ได้พวงมาลัยที่เป็น multifunction แจ้งเตือนก่อนชนควบคุมรถในเลน Cruise Control มีให้หมดนะคะที่วางแก้วเก๋ๆเลยอะทุกคนนะคะ แล้วก็ที่วางโทรศัพท์ให้ด้วยนะ เลิศมากนะคะ เข้าใจทำจริงๆ รับสายวางสาย speaker ได้ คอนโซลเท่ๆ ให้ความหรูสปอร์ตเข้าด้วยกัน จอตรงกลางขนาดใหญ่เลยทุกคนนะคะ เข้าเชื่อมต่อได้ทุกระบบนะคะ เมนูอยู่ตรงนี้กดใช้งานง่ายๆ สามารถกด touch screen ก็ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะในส่วนของกล้องมองหลังค่ะ กล้องมองหลังคมชัดแบบนี้เลยนะคะ แอร์ก็มีมาให้ ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมินะคะ ง่ายๆแบบนี้เลย นี่ค่ะตัว จี อาร์ นะคะ ปุ่ม Push Start ต้องต้องเป็น จี อาร์ Sport แบบนี้มาให้ด้วยค่ะ สวยมากๆ มีที่วาง Wireless Charge ให้ด้วยนะคะ โดยที่ชาร์จแบบไร้สาย Auto Hold นะคะ แล้วก็เบรกอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เบรกมือใช้งานง่ายๆเลย สะดวกสบาย กุญแจ Smart Keyless ด้วยนะคะ แถมเขายังมีนี่จ้ะ กระจกตัดแสงรบกวนออโต้เพื่อนๆค่ะ ม่านบังแดดสไลด์เปิดมีไฟด้านบนด้วยนะคะ ไฟหน้าเก๋งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะสำหรับชุดแต่ง จี อาร์ Sport จะบอกว่าทำมาได้แบบถูกใจมากๆนะคะ วันนี้นะคะสำหรับ Toyota Corolla Altis คันนี้นะคะ ชื่อเต็มๆเขาก็คือตัว หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport Hybrid นะคะคันนี้ทั้งเงียบทั้งแรงได้ความแรงความประหยัดเข้าด้วยกันเพื่อนค่ะ วันนี้นะคะสำหรับใครที่พร้อมแล้วกับเทคโนโลยีไฮบริดนะคะ รถปี ยี่สิบสอง ไมล์วิ่งไป เจ็ดหมื่น โล รีบมาจัด หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น จะบอกว่าคันนี้รถแอร์เย็นมากทุกคนนะคะ โอเค จะให้ส่งฟรีนะคะที่จังหวัดอะไรจะซื้อสดเทิร์นรถหรือว่าจัดไฟแนนซ์ดูแลให้ได้หมดเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าด้วย สวัสดีค่ะ